Super Ring นะคะทุกคน นี่ Super Ring นี่เป็นแบบนี้นะ ชีส อืม ใช่ใช่กลิ่นชีสนี่ไง เขาเขียนอยู่เนี่ยชีส ก็จะเป็นวงกลมแบบนี้ อืม อันนี้จะมีความแบบชีสชีสนมนมอ่ะทุกคน เอ้ยอร่อยนะอันเนี้ย เคี้ยวง่ายอ่ะ เรารู้สึกว่าอันนี้อร่อยกว่าอันนี้อีก อืม แต่อันนี้ก็อร่อยนะ แต่ว่า อันเนี้ยกรอบ แต่อันเนี้ยเหมือนเขาแบบ อันนี้ก็กรอบ แต่อันนี้กรอบกว่า แต่ว่าอันนี้เคี้ยวสนุกกว่า รู้สึกแบบ เออชอบอันนี้กว่า